ปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดปวดทรมาน ต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย วางค่อยๆ ไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อย ๆ ประคองตัวเอง
หนักมากเลย
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
เดินจะมีเสียงดังกรอบแกรบตลอดที่หัวเข่าแล้วก็เจ็บแล้วก็ปวดก้าวขึ้นนั่งลงไม่ได้เลย จะเดินไปตลาดเนี่ยไปไม่ได้ เดินแล้วมันจะทรุด เดินแล้วมันเดินไม่ไหว ก็ใช้ walker
ตกจากที่สูงแขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าวข้างนี้คือหักเลยค่ะ ปวดมาก
2-3 ปีที่แล้วเนี่ยมีอาการเดินไม่สะดวกแล้วก็ปวดด้วย เวลาจะนอนไม่ได้เลยมันจะปวด ตอนที่เป็นนี่นั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันปวดนั่งพับเพียบอะไรก็ไม่ได้
เจ็บตามข้อเนี่ยสองข้างก็เริ่มเจ็บเล็กๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำให้เราเดินไม่ได้เลย
เข่ามีเสียงขาด้านซ้ายลงน้ำหนักไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลย ต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไป
สวัสดีค่ะ ป๊อปนะคะ ป๊อปก็จะมาพูดถึง 2 อาการโรคเสื่อมที่คนส่วนใหญ่มักจะเป็นกันนะคะ อาการแรกโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้อเข่าเสื่อมสาเหตุจากอายุการใช้งานที่มากขึ้น น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น หรือบางรายเกิดอุบัติเหตุ พอไปกดทับทำให้ข้อเข่าอักเสบ บางรายน้ำในไขข้อแห้ง เกิดการที่กระดูกเสียดสีกัน เลยทำให้มีเสียงดังกรอบแกรบในข้อ ลุกก็ปวด นั่งก็ปวด ถ้าปล่อยไว้นานจะทำให้มีอาการข้อเข่าอักเสบ ข้อเข่าบวม ลุกนั่งลำบาก เป็นอาการที่ค่อนข้างทรมานมากๆเลยค่ะ และยังเป็นปัญหาหลักๆ ที่คนส่วนใหญ่จะมีอาการโรคข้อเข่าเสื่อม อีกอาการที่พบได้บ่อย คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เริ่มแรกจะมีอาการกล้ามเนื้อตึง เอ็นตึง เลยทำให้กดทับลงไปที่กระดูกสันหลังทำให้ตัวหมอนรองกระดูกมันปิ้นออกมา ไปทับเส้นประสาททำให้มีอาการปวดแสบร้อน ชาลงปลายมือปลายเท้า เป็นสัญญาณอันตรายมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าปล่อยไว้นานเป็นหนักๆเข้าถึงกับลุกไม่ได้เดินไม่ได้ ต้องรอการผ่าตัดอย่างเดียว วันนี้ท่านโชคดีมากเลยค่ะ ที่มาเจอกับผลิตภัณฑ์ดีบูน ดีบูนเป็นสารสกัดธรรมชาติจะช่วยเข้าไปฟื้นฟู เพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในข้อ ลดอาการปวดอักเสบ ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น ชงทานแค่เพียงวันละ1ซองหลังอาหารเช้า จะช่วยเข้าไปฟื้นฟูอาการได้โดยตรงเลยค่ะ